สวัสดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องสาวตุ้มบ้านตำแยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะ คลิปนี้สาวตุ้มพาพี่น้องไปเบิงพิพิธภัณฑ์บรรจบ เป็นหยังคือชื่อว่าพิพิธภัณฑ์บรรจบ เพราะว่าสถานที่แห่งนี้เป็นที่บรรจบกันของแม่น้ำโฮนกับแม่น้ำเซิน ตอนนี้สาวตุ้มอยู่เทิงชั้นสุดเป็นมีวิวมุมสูงของตึกพิพิธภัณฑ์ ที่แนมเห็นนั่นคือแม่น้ำโฮนทางซ้ายมือ ส่วนแม่น้ำทางขวาคือแม่น้ำโซนไหลมาบรรจบกัน พี่น้องสิเห็นสีฟ้ากับสีปูน ซึ่งหลังจากเบิ่งวิวมุมสูงแล้ว สาวตุ้มสิพาพี่น้องลงไปเบิ่งทางลุ่มอย่างใกล้ชิดเนาะ แต่ว่าน้ำถ้าลงไปทางล่างแล้วก็อาจสิเห็นบ่ชัด เบิ่งไปแต่พี้นี่สิแนมเห็นอยู่นี่พี่น้อง นี่สิแนมเห็นว่าเป็นสีครามกับสีปูนเนาะ ซ้ายมือเป็นแม่น้ำโฮน ขวามือเป็นแม่น้ำโซน อันนี้เฮาเบิ่งมุมสูงไปซะก่อน เดี๋ยวสาวตุ้มสิพาพี่น้องลงไปเบิ่งทางล่าง กะสิย่างไปหลายเติบอยู่เนาะพี่น้อง เฮากะจั่งสิได้ลงไปเบิ่งกัน ตอนนี้เบิ่งวิวมุมสูงไปซะก่อน งามบ่ค่อยพี่น้อง สิเห็นวิวเป็นจังหวัดลียนทั้งเบิดเลย แต่ว่ามื้ออื่นสาวตุ้มสิพาพี่น้องไปเบิ่งวิวมุมสูงอีกทางหนึ่ง นำสาวตุ้มมาเลยพี่น้อง ไปเบิ่งกันวิวมุมทางลุ่ม ไปสัมผัสกับแม่น้ำสองสี แม่น้ำโซนกับแม่น้ำ ใช่ล่ะ โฮน ไหลมาบรรจบกันเป็นแม่น้ำสองสี แม่น้ำโซนและแม่น้ำโฮน ไปเบิ่งกัน ไปเบิ่งแม่น้ำสองสี ระหว่างแม่น้ำโซนอยู่ทางขวามือนี่เนาะ
Ouais, là.
ชื่อว่าแม่น้ำโซน
Saône.
ส่วนซ้ายมือนี่คือแม่น้ำโฮน
N, pas L. L, Rhône.
แม่น้ำโฮนน่ะ
Saône.
เอโซน ออกชื่อบ่ถืกเขาก็สอนเด้ เพราะว่าเขา มีสองห่าน โอ้ย ห่านพุ้นอีก พุ้นห่านอีก แม่น้ำสองสี คันเป็นบ้านเฮาเนาะพี่น้อง นี่คือแม่น้ำโซน ไหลมา ไปบรรจบกันอยู่บนแหลมๆ ผู้เสือเหลืองๆ แล่นมา ส่วนอันนี้เป็นแม่น้ำโฮน บรรยากาศดีๆ พี่น้อง ไม้ฮิมน้ำ เดี๋ยวเฮานำไปเบิ่งทางพุ้นกันว่า แม่น้ำสองสีมาบรรจบกันมันสิเป็นแบบใด มันสิคือแม่น้ำโขงกับแม่น้ำมูลบรรจบกันบ่ อยู่แถวโขงเจียมเนาะ แม่น้ำสองสีแถวโขงเจียม สาวตุ๊กก็ไป ซาลือกันแท้เด้ ก็ไปนำเขาไปสละ เอาไปเอามาแล้วก็งามอยู่ แต่ว่านี่สาวตุ้มสิพามาเบิ่งแม่น้ำสองสีของประเทศฝรั่งเศสเนาะ แม่น้ำโซนกับแม่น้ำโฮน ไหลมาบรรจบกัน ลูกสาวกับลูกชายสาวตุ้มลงหน้าไปแล้ว โอ้ย พุ้นน่ะ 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 มันเซินขึ้นแล้ว มันบินแล้วห่านเนาะ หงส์ตีปีกปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สิไปไส สิไปพุ้น เปลี่ยนหม่องเล่นน้ำ บินหนีจากหมู่จากพุ้น มาพี้บักไกล ตอนที่แรกสาวตุ้มว่าสิบ่ได้ลงมาเด้ เอาไปเอามาก็มาฮอดแม่น้ำสองสีพี่น้อง สาวตุ้มพาพี่น้องมาเบิ่งแม่น้ำสองสีเนาะ อยู่สิได้กะสรรหามาให้ดูของแท้เนาะพี่น้อง ตกน้ำเลยอีห่า
J'ai touché cette fleuve, après j'ai touché
C'est chaud, c'est froid?
C'est pas chaud, quoi.
อันนี้เป็นแม่น้ำโฮน ซึ่งใสงามอยู่พี่น้อง ใสงามอยู่ หม่องทางแม่น้ำโฮนเป็นสีคราม กะสิแม่นโขงสีปูน มูลสีคราม คันแม่นบ้านเฮาตัวนี้กะสิเป็นน้ำมูล ส่วนทางพี้ก็สิเป็นแม่น้ำโขง เปรียบเทียบนะ ให้ฟังนะ ทางนี้เป็นแม่น้ำโขงก็สิสีครามแต่ว่าเออก็แม่นอีหลีสีปูน ว่ามันเป็นแต่แม่น้ำมูลกับแม่น้ำโขงแหม บัดใดแล้วนี่ก็ โขงสีปูนมูลสีคราม อันนี้ก็แม่น้ำ ซอน แม่น้ำโคนสีคราม แม่น้ำไร สี ฟ้า โอ้ยไรบ่ถือก็มันหยัง มาเบิ่งแม่น้ำสองสีเห็นบ่ เห็นคักบ่ ฮะ อุ้ย ซ้ายมือนี่เป็นแม่น้ำโขงก็สิสี ครามเนาะ ส่วนทางขวานี่แม่น้ำ ส้นก็สิเป็นสี เทาๆ คันเบิ่งคักๆก็สิเห็นอยู่ ว่าล่มก็ทอเนาะ จับได้เพราะว่าย่านสาวตุ่ม <laughs> ย่านสาวตุ่มล่มตกลงไปในน้ำเธอก็มาช่วยด้วยเนาะลูกชายสาวตุ่มก็เก่งๆเด้ดูแลคุณแม่จังเลย ตกลงน้ำก็เปียกน้ำเนาะค่ะ <laughs> เอ้ย อะไรสิ ก่อน มันมาอาบน้ำโชว์สาวตุ้ม ห่านตัวเนี้ยหงส์ตัวเนี้ยมองเน่มองเน่ แล้วตีปีกปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เออ โซ่ให้พี่น้องเบิ่งเลยว่า โซ่ให้พี่น้องเบิ่งหันตูดให้แดดด้วย โอ้ยโซเลปักกี้ อากาศมอสะ อุ้ยตับตับตับ